ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้อยู่กับคุณหมอฉัตรกรธัญเกียรตินะครับซึ่งท่านเป็นประธาน ชมรมของสสสนี่นะครับท่านจัดงานนี้ก็เพื่อ เสริมสร้างสุขภาพให้กับประชาชนทุก 10 อำเภอเลยนะครับมารวมตัวกันอยู่ที่นี่อยากจะเรียนถามคุณหมอว่า มีวิธีการเทคนิคเพราะว่าโรงพยาบาลสวนผึ้งนี่นะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นั่นก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมั่งแล้วก็ชาวไทยกะเหรี่ยงหรือว่าไทยอีกหลายๆไทยทีเดียวก็ อยู่รวมกันในพื้นที่คุณหมอในแพทย์ต่างๆก็ช่วงก่อนๆนี้ก็ขาดแคลนมากแต่ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์แล้วก็คุณหมอที่มีประสิทธิภาพก็ไปอยู่ที่สวนผึ้งมากมายทีเดียวแล้วก็ท่านก็อยากให้สุขภาพของทุกคนชาวสวนผึ้งแล้วก็ชาวอำเภอต่างๆในราชบุรีเราเนี่ยมีสุขภาพดีจึงได้มีงานวันนี้ขึ้นมาพอดีเราเจอคุณหมอพอดีเลยสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ท่านมีแนวคิดยังไงเพราะว่าสุขภาพต่างๆเนี่ยมันซื้อขายไม่ได้แล้วก็จะมีวิธีการอย่างไรบางคนก็บอกว่าไม่มีเวลาที่จะไปออกกำลังบางคนบอกว่ามีเวลาแต่อารมณ์ไม่มีไม่รู้จะออกกันยังไงแล้วเรามีเทคนิคยังไงที่จะให้ทุกคนออกกำลังเพื่อสุขภาพดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในคำว่าสุขภาพเนี่ยนะครับสุขภาพมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยไม่มีใครหรอกที่จะมาให้เราได้
ต้องช่วยตัวเองนะต้อง
เราต
ครั้บ
องสร้างมันขึ้นมาส่วนต่างๆที่อยู่โดยรอบไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลหรือครอบครัวสังคมชุมชนอาจจะเป็นตัวช่วยเสริมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยต้องอันแรกเราต้องรัก
ครับ ครับ ต้องออกกำลังก่อน
ตัวเราแล้วก็ สร้างให้ตัวเรา
ครอบครัวครับ
และครอบครัวมีความสุขนะครับเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาวะที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับจริงๆสุขภาวะเนี่ยมันไม่ได้หมายความถึงว่าคำว่าสุขภาพแต่อย่างเดียว
ครับ อ๋อ
นะครับมันจริงๆแล้วมันคือสุขภาพและชีวิต
สิ่งแวดล้อมต่างๆ ครับ
นะครับเพราะว่าสุขภาพและชีวิตเนี่ยสิ่งเกี่ยวข้องถ้าภาครัฐเนี่ยไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขแต่จริงๆแล้วคือทุกกระทรวงไม่ว่ามหาดไทยพม.
เกษตร
โอ้ทุกอย่างเลย
เพราะมันสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิต
ครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันต้องมาร่วมกัน นะครับและขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าสุขภาวะจะเกิดขึ้นได้ด้วยกระทรวงทบวงกรมด้วยท้องถิ่น
ครับ
ด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือใครคนใดคนหนึ่ง
ทุกคนต้อง
สุดท้ายประชาชนก็ต้องมีหน้าที่ด้วยและเราต้องมาร่วมกัน
ให้ร่วมมือ ครับ
ร่วมมือกันอย่างที่เขาเรียกว่าบูรณาการแต่มันต้องบูรณาการแบบที่ว่าสุดยอดของบูรณาการคือมันต้องสุดท้ายคือการเป็นหุ้นส่วนร่วมกัน นะครับนะและสุดท้ายเนี่ย เมื่อประชาชนเรามีสุขภาวะที่ดีอันนี้มันคือรั้วที่เข้มแข็ง
ครับ
ประเทศเราจะเปิดเข้าสู่ AEC
ครับ
นะครับในเขต ราชบุรีเราเนี่ยพื้นที่ส่วนไอ้ข้างเคียงอ่ะจริง สถานะเนี่ยเราค่อนข้างสูงกับเขา นะครับเพราะฉะนั้นใน AEC ของเราเนี่ยในหลายส่วนถ้าทางลาวทางอะไรเราจะดูโอ้
ครับ
นะครับคนลาวเข้ามาใช้จ่ายแต่ถ้าในฝั่งนี้เนี่ยเข้ามาสิ่งที่จะเข้ามาคือโรคติดต่ออุบัติใหม่
ครับ อ๋อ
โรคที่เคยหายไปจากประเทศไทยมันจะหายไป
มาอีกแล้ว อ๋อ
และภายใต้ AEC เราไม่สามารถกั้นเขาได้
ใช่ครับมันก็จะมารวม
เพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือคนเราที่อยู่นี้ต้องรู้แข็งแรงรู้จัก
ต้องแข็งแรงไว้ก่อน มีภูมิต้านทาน
สร้างภูมิต้านทานของตัวเอง
ครับ ครับ
ถ้ามีภูมิต้านทานแล้ว
มาเถอะ
มา
พอจะสู้ได้ <chuckles> อ๋อครับ
มันไม่เกิดผลครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์หรือหลักการ นะครับแต่วิธีการเนี่ยถ้าในจังหวัดราชบุรีแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอ
อ๋อ
มันมีความเหมือนและมีความต่าง
ครับ
เราทุก
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นก็มีความต่างไม่เหมือนกันแต่โอเคถ้าเป้าหมายเราเหมือนกันเรามองเห็นภาพแห่งความสำเร็จ
สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน ครับ
แห่งความสุขของราชบุรีเป็นภาพเดียวกัน
ครับ
วิธีการที่จะสร้างมันเป็นแล้วแต่แต่ละพื้นที่ซึ่งสามารถที่จะ ใช้สิ่งที่ตัวเองมีอยู่และสุดท้ายเราจะเกิดความยั่งยืน
ครับ
ใช้คำว่ายั่งยืนนะครับเพราะบางทีเราเห็นกิจกรรมต่างๆมันก็แค่ว่ามีแล้วก็จบหายไปแต่สิ่งนี้ อยากให้มันเกิดเป็นความยั่งยืน
โอ้ดีมากเลยครับดีมากเลย
ครับอันนี้ก็เป็นหลักคิดที่พยายามอยากจะทำและเป็นความฝันครับ
อ๋อใช่ ครับขอบพระคุณคุณหมอมากครับ <chuckles> นายแพทย์ฉัตรกร
ครับ ครับขอบคุณครับ
ชันนะครับได้คุยกับพวกเราแล้วว่าวิธีการต่างๆเนี่ยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี
เป็นเวลา ดึกนัก นา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มีผู้คนมากมายทีเดียวซึ่งมาจาก 10 อำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.ของเทศบาลต่างๆมาดูบูธต่างๆนะครับว่าทางสสส.เขาจัดอะไรไว้บ้างผมเห็นอยู่หนึ่งบูธแล้วเป็นสิ่งที่บูธที่น่าสนใจมากทีเดียวครับท่านผู้ชมคือเกี่ยวกับ การใช้รถใช้ถนนเพื่อความปลอดภัยอันนี้ก็มีส่วนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถนนเมืองไทยเรานะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับความปลอดภัยที่น้อยลงมากเลย ทุกคนไม่มีความรับผิดชอบในการขับขี่รถต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เด็กเป็นผู้สูงอายุอะไรความพร้อมในการใช้รถใช้ถนนไม่ค่อยมีจึงให้เกิดความปลอดภัยได้ ครับเดี๋ยวไปเข้าไปดูเลยครับว่า สวัสดีเจอท่าน สวัสดีครับ อันนี้เกี่ยวกับขนส่งจังหวัดราชบุรีนะครับอยากจะทราบว่าตอนนี้นะการใช้รถใช้ถนนของเมืองไทยเราเนี่ยมันก็ยุ่งยากมากไม่ว่าจะคนขับรถได้ แล้วขับรถเป็นได้กับเป็นแตกต่างกันแล้วก็ความพร้อมในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันรู้สึกว่าแย่มากเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุมากมายทีเดียวท่านมีแนวคิดแล้วก็มีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเพื่ออยากจะให้ประชาชนเนี่ย ไม่เกิดอุบัติเหตุบ้างเลยครับท่านมีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ก็คงจะต้องรณรงค์ทุกๆหน่วยงานต้องช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการให้ความรู้ต้องปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ครับ
เพื่อจะให้เพราะการขับรถเนี่ย มันจะต้องซึมซับแล้วก็จะต้องให้อยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน
ครับ
นะครับ
บางคนแค่ขับได้
ผมจะได้ปฏิบัติ ใช่ฮะ
แต่ขับรถเป็นเนี่ยมันแตกต่างกัน
ใช่ถูกต้องครับ
บางที
ฮะ
มีใบขับขี่บางทีก็ไม่มีก็ขับได้เก่งกว่าไอ้คนที่เพิ่งมีใบขับขี่ตอนนี้เขาบอกว่า
ถูกต้อง ครับ
ใบขับขี่ของทางขนส่งเนี่ยมันยุ่งยาก ยากขึ้นกว่าจะได้ใบขับขี่นี้มานี่จริงเท็จประการใดครับ
ถูกต้องนะครับตอนนี้ก่อนจะได้ใบขับขี่นี่จะต้องผ่านการอบรม
ครับ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
นะฮะเสร็จแล้วก็จะต้องผ่านการทดสอบผ่านการทดสอบภาคทฤษฎี
ภาคทฤษฎี ครับ
จากเดิมเนี่ย30 ข้อ ทำถูกต้อง
ให้รู้กฎ
23 ข้อ แต่ตอนนี้
ข้อกฎหมายก่อน
ครับตอนนี้ต้องผ่าน 50 ข้อต้องทำข้อสอบถูกต้องถึง 45 ข้อ
อ๋อครับ
90% นะฮะมันยากขึ้นครับ
อ๋อครับ ครับ
ตอนนี้ต้องยากขึ้นฮะ
แล้วความเร็วตอนนี้นะช่วงความเร็วต่างๆเนี่ยแบบถนนทั่วๆไปตามกฎหมายนี่อาจจะให้120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฮะ
ของรถเก๋งหรือรถทั่วๆไป รถตู้รถบัสรถเมล์อะไรต่างๆเนี่ยบางทีป้ายบอกเนี่ยมันน้อยไป
อ๋อ
มันยังไงครับ สมัยก่อนผมเห็นป้ายว่ารถบรรทุกวิ่งแค่นี้รถเก๋งวิ่งแค่นั้นรถจักรยานยนต์วิ่งแค่นี้แล้วตอนนี้ป้ายมันน้อยหน่อย
ตอนนี้กฎจราจรมันก็ยังไม่ได้มีการแก้ไขนะครับ
อ๋อครับ
ทำมาตั้งแต่ปีกฎจราจรนี่ออกมาตั้งแต่ปี 2522
ครับ
จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้มีการแก้ไข แต่ในทางปฏิบัติก็ทาง ตำรวจที่ควบคุมในเรื่องของความเร็วก็จะอะลุ่มอล่วยในเรื่องความเร็วเพิ่มขึ้น
อ๋อใช่ครับ
นะครับ จากเดิมเนี่ยใช้ความเร็วได้นอกเขตไม่เกิน 90 กิโลเมตร ตอนนี้เรา ก็ยืดหยุ่นให้ไปเป็น 100
แบบ speed limit
ครับ speed limit สูงขั้นสูงเนี่ยก็ให้สูงขึ้นนิดนึง
ครับ เพื่อบางคนนี่ถนนโล่งอะไรมันก็พอได้แต่ถ้ารถติดๆถ้าใช้ความเร็วมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้
ครับ ครับ ถูกต้อง ถูกต้องก็เกิดอันตราย
ส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นหลักไปทางอะไรนะดื่มสุรามั่งหรือว่าอาจจะไม่มีความพร้อมเกี่ยวกับรถไม่พร้อมคนไม่พร้อมอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเมาไม่ขับทีนี้ผมเห็นว่าไอ้การเมาสมมติว่าคืนนี้กินกันเต็มที่เลยเมาไม่ขับไป
นั่น ครับ ครับ อือฮึ ครับ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปทีนี้อาการของคนเราเนี่ยเวลามันเมาแล้วมันยังไม่ส่างเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนี่ยมีข้อที่ว่าจะมีการรณรงค์ว่าเมาไม่ขับแล้วไม่ส่างไม่ขับมีบ้างไหมครับ
ครับ ได้ เราก็รณรงค์นะฮะหลายๆหน่วยงานที่มาในที่นี้ก็รณรงค์ในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า เป็นวัฒนธรรมของคนไทยอ่ะ
อ๋อใช่ครับมันห้ามไม่ได้
ในเรื่อง ครับ
มันห้ามไม่ได้
แล้วมีเทศกาลเยอะมาก
บางทีคนเราเนี่ยเคยขับรถไปทุกวันเนี่ยรถมันบรรทุกเบา
นะครับ ใช่
แล้วเวลากลับบ้านทีนี้ใส่คนไป5
ครับ
คน 10 คนแล้วของอีกมากมายเนี่ยมันทำให้อาการทรงตัวหรือว่าทักษะในการขับเนี่ยลำบากลงนี่เรามีการรณรงค์ยังไงครับผม
ครับ ก็ทั้งรณรงค์ทั้งสอนแล้วเราก็ไปสอนตั้งแต่เด็กทุกวัยนะฮะประถมเราก็สอนมัธยมก็สอนอาชีวะก็สอน
ครับ อ๋อ ครับ ในโรงเรียนเลยใช่ไหมฮะ
ข้าไปสอนในโรงเรียนเลยฮะเราไปดำเนินการเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้
โอ้ดีมากเลยครับดีมาก ครับ ได้ทราบอ๋อครับแต่เรามีโครงการไปสอนอยู่แล้ว
เดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญลุงจุก
ได้เลยครับได้เลยครับขอบพระคุณมากเลยอยากจะไปดูว่าเพราะว่ามันเกิดอันตรายจริงๆครับอันตรายมากจริงๆทุกวันนี้มันก็การสูญเสียชีวิตโดยที่อุบัติเหตุเนี่ยมันมากเหลือเกิน
นะฮะ ครับผม แล้วไปทำอะไรบ้าง ครับ ครับ ใช่
มากมาก
ใช่ครับ
งั้นต้องกราบขอบพระคุณท่านมากครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
ครับผมครับผมครับ
นี่แหละครับการ ขับขี่รถนะครับสมัยก่อนนี่การคมนาคมทางรถไม่ค่อยมีเพราะว่าเรามีทางเรือเป็นส่วนใหญ่แต่ตอนนี้เราใช้รถมากมายทีเดียวรถออกมาวันละเป็นพันคันคนก็อยากจะมีรถนะครับเก่งมั่งขับได้มั่งไม่ได้มั่งก็เอาไปขับกันท้องถนนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตนเองแล้วก็บุตรหลานที่ไปรับไปส่งที่โรงเรียนบ้างเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้งั้นขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยครับ